เอาละครับผมในส่วนของตังฟรีมาอีกแล้วนะครับผมในส่วนของ Binance นะครับสามารถเข้ามาสู่สอน Launchpad ได้นะครับผมแล้วคุณถ้าคุณมี BUSD นะครับผมหรือ BNB นะคุณสามารถจะมา stake ได้ allocate ที่เยอะหน่อยก็คือ BNB นะ BUSD น้อยกว่า 20% นะครับผมซึ่งแน่นอนอีก 6 ชั่วโมง 7 นาทีนะครับผมคุณสามารถที่จะเอามา stake ได้นะครับผม ซึ่งถ้าคุณไม่มีคุณก็สามารถซื้อได้นะฮะแล้วก็เอาไป stake นะครับ claim reward นะครับ S hash floor เนี่ย ถ้าคนทำในส่วนของ Hashfloor ตั้งแต่ตอนต้นๆนะครับผมจะได้รับเงินเยอะพอสมควรนะครับผมที่ทำใน C ดาวนะหรือ contribution ดาวนะครับสามารถไปร่วมสนุกกันได้นะครับสำหรับผมผมทำในส่วนของ Connect นะครับผมก็โอเคอ่ะผมทำเรื่อยๆสบายๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะฮะรู้สึกสนุกดี ก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมรุ้นนะครับใช้คำว่าร่วมรุ้นไม่ได้เลยเพราะมัน allocate ในส่วนมันแบ่งในส่วนของการที่เรา stake ไป stake เท่าไหร่ก็ตามนะครับผมหารส่วนต่างนะครับผมแล้วก็เอามาหารกับ 15 ล้านนะครับผม ถ้าจะให้ผมพูดถ้าจะลง BUSD ลง BNB ดีกว่านะครับผมสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมแต่แน่นอนแล้วแต่คุณนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วเรื่องตังฟรีนะครับผมเมื่อคุณลงเสร็จปุ๊บใน pool นะครับผมคุณจะได้ hash floor ส่วนต่างมาอาจจะได้ประมาณ1 2น้อยสุดก็อาจจะเป็น 0.1 นะครับผมซึ่งก็คือว่าก็เงินน่ะมีอะไรให้ได้ฟรีมาก็เอาไปเถอะนะ30 วันนะครับผมจริงๆอาจจะได้เยอะกว่านั้นนะครับผมถ้าใครที่ทนรอ 30 วันได้นะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็มาเราดูได้นะครับผมกับ Hashflow นะครับผมเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่เป็น Decentralized Exchange ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอันหนึ่งเลยนะครับผมเพราะมันอยู่ในส่วนของ Professional Market Maker นะครับผมแล้วก็เป็นการรวมนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า work มากระดับหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งผมไม่ทันนะครับใน Hashverse นะครับผม Hashverse ที่ผมบอกไปนะครับผม ที่ถ้าทำแล้วมีโอกาสร่วมรุ้นนะครับผมก็จะได้ประมาณ 0.2 ETH นะครับผมราคาปัจจุบันนี้นะครับแพงชิบหายเลยนะครับผมบอกไว้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิด Hashverse ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ Hashverse Hashverse ปึ๊บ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  ผมไม่ได้ stage 1กับ2นะครับถือว่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับคำว่าเสียดายก็อยู่ในพจนานุกรมของเราได้นะครับผมเราไม่ได้ก็ไม่เป็นปัญหานะฮะแต่ราคาตอนนี้ก็อยู่ราคาตกนิดหน่อยนะครับเหลือ 0.1 นะครับผมถือว่าโอเคละ 0.15 0.1 ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่เอามาปุ๊บนี่ยังไม่ได้เหรียญนะฮะเอามาปุ๊บคุณต้องไปทำ quest เพิ่มเติมนะครับผมถึงจะได้เหรียญกลับไปนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ลองดูกันได้นะครับราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับผม โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ